ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ไฟฉาย NiteCore นะครับ รุ่น MH12 นะครับ ตัวนี้ driver ช็อตนะครับ driver ช็อตแล้วก็ พูดง่ายๆว่าทำตกแล้วมันเสียหายเยอะนะครับโหมดมันหายไปนะครับ ไม่สามารถ กู้คืนกลับมาได้นะ เลยต้องทำการดัดแปลง driver ใหม่นะครับ โดยใช้สวิตช์ท้ายตัวเดียวนะครับ สวิตช์คอใช้กดไม่ได้นะ แล้วก็ เป็นไปได้นะครับ พยายามอย่ากดเล่นนะครับ พยายามอย่ากดเล่นนะ เพราะว่าผม แค่เอากาวอุดไว้ด้านในนะครับ แค่ทากาวไว้นะ กันมันหลุดนะครับ พยายามอย่าไปสัมผัสมันจะดีที่สุดนะครับ น้ำจะได้ไม่เข้าได้นะครับ ก็ถึงจะอัดกาวอีพ็อกซี่ไว้แล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถอาจจะหลุดได้นะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปกดมันเลยนะครับ ปุ่มสวิตช์คอเนี่ย มันเป็นแค่ยางเปล่าๆแล้ว แล้วก็ใช้ ช่องเสียบไมโคร USB ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า driver ถูกดัดแปลงแล้วนะครับ ก็ปิดยางไปเลย ปิดตายไปเลยช่างมันนะครับ ต้องถอดถ่านออกมาชาร์จข้างนอกเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแสงกันนะของเจ้า MH12 นะครับ ตัวนี้เปิดปิดเปลี่ยนโหมดอยู่ที่สวิตช์ท้ายตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวขอรถผ่านแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่นะครับก็เป็นไฟฉาย นี่นะ NiteCore MH12 ดูกันชัดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่ก็ในบ้านหน้าบ้านเนี่ยแหละนะครับ ขอปิดไฟแฟลชก่อน นี่นะ ตัวนี้จะมี4โหมดนะครับ 4 ระดับแสง นะครับ ก็อันนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละเอาไฟส่องขึ้นเพดานหลังคาบ้านนะครับ ถามว่ามันสว่างไหมเนี่ย ก็ใช้งานได้ครับ ถามว่าแสงแรงไหมก็ประมาณ แสงอยู่ที่ 1,100 ลูเมนนะครับ มี4ระดับแสงนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนที่ เวลาเปลี่ยนจะเลือกระดับแสงนะให้เรากดคลิกไว้ก่อนนะครับ แต่อย่าเพิ่งกดให้มันดังคลิกนะครับกดแค่ครึ่งจังหวะพอ นะ ถ้าเราจะเลือกระดับแสงไหนค่อยกดค้างนะครับค่อยกดจมลงไปนะครับสมมุติเราจะเลือกโหมดเบา เบาสุดเลยเราค่อยกดคลิก นะครับหรือถ้าเราจะเปลี่ยนโหมด เอาโหมด3ปุ๊บเราค่อยกดคลิก นะครับ พี่เจ้าของบอกว่าไม่ต้องการโหมดกระพริบนะครับก็อันนี้ก็ ใส่ driver ตัวไม่มีโหมดกระพริบให้นะครับ ก็นี่นะฮะค่าความสว่างก็ประมาณนี้ นะ นี่หลังคาบ้านผมไม่ได้เปิดนีออนนะไม่ได้เปิดหลอดไฟไว้นะครับ ก็เปิดใช้งานต่อเนื่องลากกันยาวๆไปเลยนะครับก็ ตัวนี้ไม่ได้โมอะไรมากมายนะครับให้ไฟฉายกลับมาใช้งานได้แล้วก็ สว่างกว่าเดิมอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อความใช้งานเพื่อการใช้งานที่ คงทนเพื่อไม่ให้ร้อนมากเกินไปนะครับถามว่าเปลี่ยน driver ใหม่ สว่างไหม สว่างร้อนไหมร้อนนะครับแต่ร้อนแล้วร้อนในที่นี้ ตัวไฟฉายขนาดนี้ การระบายความร้อนก็ยังต้องระบายความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าทำแรงกว่านี้ ได้ไหมทำได้ครับแต่ จะกลายเป็นว่า body เนี่ยมันจะสะสมความร้อนมากเกินไปแต่ทำให้เปิดไฟฉายไม่ได้นานนะครับ พวกไฟฉายโมที่โมแรงๆเนี่ยค่าลูเมนที่สูงกว่า 1,500 ลูเมนขึ้นไปเนี่ยความร้อนมันจะเยอะมากนะครับ แล้วไฟฉายทรงเขาเนี้ยตัวเท่านี้นะครับความร้อนมหาศาลเลย เปิดแรงมากร้อนมากเปิดแรงน้อยก็ร้อนน้อยนะครับใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องไม่จำเป็นต้องเปิดสุดนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับ นี่นะครับ ไฟฉายกล้องไม่ซูมซะงั้น ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับขอบคุณครับ